สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสุริยันบารมีสรมนิวาไรตี้ทุกท่านทุกคนนะครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อสักครู่นี้ผมให้สูตรเทียบชุดวัดใจไปแล้วมาดูตัวที่ผมชอบกันบ้างตัวที่ผมชอบใน วันพุธที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้มีสี่ตัวด้วยกันอ่าสี่ตัวเนี่ยก็คือเลขสี่ตัวนะไปจับคู่วินเอาเองแล้วกันนะครับมี สี่หก กับ สามสี่ ฮะสี่หก กับ สามสี่ ไม่รู้จะมาหรือเปล่านะครับ <laughs> ไม่รู้จะมาหรือเปล่าแต่ให้ไว้ก่อนนะครับงวดที่แล้วเนี่ยโอ้โหข้าวอยู่นะในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่า เลขเบิ้ลกับเลขพี่น้องใช่ไหมผมให้ไปไม่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยแต่ในคลิปนี้นะครับเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งแต่ว่าผมชอบในส่วนของเลขสี่ตัว สี่หก สามสี่ นั่นเองนะครับใครชอบตัวไหนใครจับคู่วินได้ยังไงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับใครชอบก็ตามได้ใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับเป็นแนวทางเท่านั้นขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสุริยันบารมีพบกันใหม่ในช่วงหน้าในคลิปหน้านะครับขอให้ร่ำขอให้รวยขอมีโชคเด้อรวยๆครับสวัสดีครับ